ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 ยืนยันว่าการฝึกทหารใหม่จะเป็นไปตามระเบียบราชการของกองทัพบกนะครับ โดยวันนี้มีทหารใหม่ผลัดที่ 1 จะเข้ารายงานตัวเพื่อรับการฝึก และหนึ่งในนั้นก็คือชิน ชินวุฒิครับ มณฑลทหารบกที่ 11 เป็นหนึ่งในพื้นที่ของกองทัพนะครับที่ใช้ฝึกทหารใหม่ วันนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากสื่อมวลชนนะครับ เพราะว่ามีนายชินวุฒิอินทรคูสินหรือว่าชิน ชินวุฒินักร้องนักแสดงซึ่งต้องเข้ารับการฝึกที่มณฑลทหารบกที่ 11 หลังจากรับแจ้งว่าต้องเข้ารับราชการทหารและไม่มีสิทธิ์ผ่อนผันนะครับ ขณะเข้าตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี 2559 นายชินวุฒิยืนยันความพร้อมเข้ารับใช้ชาติอย่างเต็มที่และพร้อมช่วยงานกองทัพบกหากสามารถทำได้ และขณะนี้ก็ไม่กังวลเรื่องการดูแลมารดาและน้องสาวแล้วครับ
ก็ไม่ได้ต้องเตรียมอะไรมากครับมาที่นี่ไม่ต้องเตรียมอะไรอยู่แล้วครับเขาบอกว่าก็แค่ มาเลยแล้วก็ เตรียมความพร้อมยังไงอ่ะก็ดูแลเรื่องที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คุยกันเรื่องที่บ้านก็เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ก็ไม่เหลืออะไรให้กังวลแล้วก็ เราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่ครับ อืม
แล้วตรงนี้คุณแม่ก็คือคุยกันเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ที่
ครับ ก็คุยกันแล้วครับแล้วก็ เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเพราะฉะนั้น
ด้านพลตรีสนิทชนกสังขจันทร์ผู้บัญชาการกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 เข้าตรวจเยี่ยมการรายงานตัวทหารกองเกินนะครับ พร้อมยืนยันว่าการฝึกทหารใหม่เป็นไปตามระเบียบของกองทัพบก ทหารใหม่จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พร้อมยืนยันว่าดารานักแสดงบุคคลที่มีชื่อเสียงรวมถึงบุตรหลานของข้าราชการในกองทัพก็จะได้รับการฝึกเช่นเดียวกับทหารใหม่ทั่วไป ไม่ได้รับสิทธิพิเศษใดๆครับ
เช้าเนี่ย ถ้าเผื่อ ทุกท่านจะได้เห็นว่าต้องเข้ามาอันนี้ปั๊บเนี่ยอยู่ใน process ของการ เป็นทหารใหม่นะเป็นจาก บุคคลพลเรือนนะครับเป็นทหารให้รู้หน้าที่ตัวเองนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ต้อง ตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงการปฏิบัติการฝึกทหารใหม่คอร์ส10 สัปดาห์เนี่ยก็ต้องเหมือนบุคคลทั่วไปครับ
รวมทั้งอาจจะเป็นพวกลูกหลานในกองทัพอะไรอย่างเงี้ยการปฏิบัติเหมือนกับพวกคนทั่วไป
เห มือนกันครับเหมือนกันครับอันนี้เป็นนโยบายนะครับของผู้บัญชาการชั้นสูงนะครับของท่านแม่ทัพภาคที่ 1
สำหรับยอดรับทหารกองเกินมีทั้งหมด 4,951 คนนะครับ แบ่งเป็นกองทัพภาคที่ 1 1,286 คน และกองทัพภาคที่ 2 จำนวน 3,665 คนครับ